ทำไมอ่อนถึงต้องทิ้งจืด ทำไม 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 ทำไมอ่อนถึงต้องทิ้งฉัน ทำไม ทำไม ไปมาได้หมด เธอทรยศฉัน เธอทรยศฉันทำไม
อยากจะรู้ว่าเธอยังรักฉัน อยู่หรือไม่ อยากจะรู้ว่าหัวใจ เธอยังมีฉันอยู่หรือเปล่า ถ้ายังมี โลกนี้คงงามอากา ถ้าเป็นเปล่าโลกของฉันมันจืดจาง อยากจะหวัง ว่าเธอ
ไอ้จืดยังไม่มาอีกเหรอ
คงยังรักฉัน
ยังเลยค่ะ
เลวบริสุทธิ์
อยากจะฝัน ว่าเธอ
อ๋อมาพอดี
คงไม่เมินมา ชีวิตฉันคงไม่ต้องเจอความอ้างว้าง ถ้าเธอยังรักฉันมัน เหมือนดังเค
ไปไหนมาวะจืด
ย
วงเขารอมึงไม่ไหวต้องเล่นไปก่อน นี่อยากที่ไหนมาสายไปชั่วโมง
อ่อนทิ้งผม
เออ
อ่อนเขาไม่มีรักใหม่ เขาทิ้งผม
ฮะ
อ่อนเขาทิ้งผมไม่มีแฟนใหม่ เขาไม่รักผมแล้ว
เฮ้ยบ้าไปได้ แค่ผู้หญิงทิ้งแค่นี้ทำให้เสียงานเสียการ มาสายอย่างนี้บ่อยๆอีกหน่อยจะโดนไล่ออก
ไม่ต้องไล่ผมออกหรอก